สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันเนวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับคือสรุปการประกาศรายชื่อของทีมชาติไทยในชุดใหญ่ครับว่ามีใครอย่างไรบ้างวันนี้อิชิเปิดตัวขึ้นแล้วนะครับซึ่งน่าสนใจว่าใครติดบ้างนะครับแต่ปัญหาของทีมชาติไทยประเด็นตอนนี้คือนะครับประกาศรายชื่อออกมาเร็วก็จริงแต่ทีมชาติไทยของเราจะเข้าแคมป์เก็บตัวได้ก่อนการเจออินเดียเพียงสองวันเท่านั้นนะครับเนื่องจากอย่าลืมครับว่านักเตะหลักของเรากำลังทำการแข่งขันนะครับบอลถ้วยในประเทศทั้ง เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีโวคัพนอกไปจากนั้นนักเตะบางคนถูกปล่อยตัวไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมครับฉะนั้นเวลาของทีมชาติไทยมีน้อยเหลือเกินแต่อิชิพยายามนะครับมีโปรแกรมให้นักเตะฝึกซ้อมเพื่อรักษาร่างกายและความฟิตสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนะแต่นี่ถือว่าเป็นการไม่มีการเตรียมพร้อมเอาซะเลยของทีมชาติไทยครับใครคิดเหมือนกันโดยเฉพาะโปรแกรมครับที่ไทยลีกเตะจบไปแล้วแต่มีบอลถ้วยทั้งลีกครับและเอฟเอครับเพิ่งจะจบรอบแปดทีมเข้ามาแข่งรอบสี่ทีมทีนี้ยังห้ำหั่นกันอยู่เลยต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศนะครับจะเน้นให้บอลถ้วยเตะกลางสัปดาห์แล้วก็นัดชิงนะถึงสามารถเลื่อนได้แต่นี่ปัญหาของไทยก็คือเว้นว่างนานเกินไปจนมาแออัดยัดขนานกันที่ช่วงนี้ก่อนแข่งรอบคัดเลือกของเอเชียคัพซึ่งเป็นแมตช์สำคัญกับเติร์กเมนิสถานครับต้องถามว่าใครรับผิดชอบกับโปรแกรมแบบนี้และนักเตะที่ไปยังออสตาอาเซียนนะครับก็มีนักเตะทีมชาติไทยอยู่ซึ่งแมตช์นี้นอกจากตามอกตามใจทำ เอ เอฟ เอฟ แล้วแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเพราะหลายคนเคยเจอแมนยูมาแล้วเออออสตาไทยเจอแมนยูมาแล้วนี่แค่อยากมีส่วนร่วมอย่างนั้นเหรออีกทีมหนึ่งที่เขากำลังแข่งขันป๊อปปี้คัพนะครับเช่นเดียวกันกับบุรีรัมย์เหมือนกันอย่างกองอันฮานอยของเวียดนามครับกองอันฮานอยเนี่ยปฏิเสธที่จะส่งเหยียนกวงไฮให้กับออสตาอาเซียนนะแม้ว่าคนที่เรียกตัวจะเป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามอย่างคิมซังชิกนะฮะมาเป็นโค้ชออสตาอาเซียนแต่กองอันฮานอยไม่ยอมปล่อยเหยียนกวงไฮครับมาโน่แข็งข้อกับคิมซังชิกเอาสิเออคือเขามองว่าไม่ตรงประเด็นมากจังหวะนี้ทั้งที่เกมเข้มข้นก็ยังมีอยู่แล้วทำยังไงแฟนๆเวียดนามที่เคยวิจารณ์นักเตะอินโดหรือที่ต่างๆว่าไม่ยอมปล่อยนักเตะเข้าสนับสนุนกับออสตาลักษณะนี้กวงไฮควรโดนด้วยไหมแล้วก็เหมือนกันฝั่งของคิมซังชิกก็เรียกคนอื่นเช่นไฮลองแล้วก็เหงียนวันวีนะครับเข้ามาแทนนะเวียดนามก็เลยกลายเป็นเยอะไปเลยทวีตัวจริงจังขนาดนี้ต้องเอาชนะแมนยูให้ได้นะใครๆก็อยากเล่นกับทีมระดับโลกว่าอย่างนั้นมาดูการประกาศรายชื่อวันนี้ของทีมชาติไทยในยี่สิบสามขุนพลก่อนลุยเอเชียนคัพกับเติร์กเมนิสถานมีหน้าใหม่หน้าเก่ายังไงบ้างถือว่ามีหน้าใหม่โผล่มาครับแต่ความรู้สึกในขุมกำลังเนี่ยดูบางเบาพอสมควรนี่คือชุดที่เสียวที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับคือนักเตะที่ไปในอาเซียนออลสตาร์เนี่ยมากันครบนะปฏิวัติคำไหมเอ่ยเบนเดวิดพีระดลวรชิตมาครบฉะนั้นพวกนี้เข้าซ้อมช้าอยู่แล้วเท่ากับว่าเราปล่อยแกนหลักไปออลสตาร์นะฮะน่าจะเหนื่อยน่าดูไล่มาตำแหน่งของผู้รักษาประตูสามคนครับกำพลปฏิวัติคำไหมน่าจะมือหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็สรานนท์อนุอินทร์ฮะมือสองอยู่แล้วในขณะที่กองหลังครับชิลพัฒน์ลีออกถือว่าฟอร์มดีนะฮะตอนนี้แนวโน้มย้ายไปบุรีรัมย์สูงและและก็ทรงวุฒิไคร่ครวญจากทางเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็เซอร์ไพรส์ผมเลยเนี่ยคือมาโคบาลินี่โอ้โห จุดเด่นของมาโคบาลินี่คือความสูงใหญ่นะครับแต่ว่าหลายครั้งมาโคบาลินี่ในสโมสรมักจะเหวอในลูกโด่งครับตัวสูงก็จริงแต่ลูกโด่งมีเหวอหลายครั้งนะอันนี้คือเป็นปัญหาของเจ้าตัวเลยแล้วนั่นคือการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกของมาโคบาลินี่ครับน่าจะเป็นอะไรในเกมได้ดีหลังจากที่เราขาดหายโจนาธานเข็มดีนะครับจากอาการบาดเจ็บสูงอะพอได้ฮะถ้าเอาลงเนี่ยถ้าเติร์กไม่รู้วิธีจัดการก็น่าจะไม่ใช่จุดอ่อนเท่าไหร่แล้วก็เอเลียสเดลเลาะนะครับจากบาหลีเป็นแกนกลางของทีมชุดนี้แน่นอนเบอร์หนึ่งต้องให้เขายืนค้ำคนหนึ่งและก็สลับกันชินภัทรทรงวุฒิดูว่าความเข้าขาจะเป็นยังไงในขณะที่แบ็คนะฮะศาสลักไหประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็สุพนันบุรีรัตน์ของการท่าเรือพร้อมกับสันติภาพจันง่อมครับแนวหลังผมว่าบางๆนะเออเท่าที่เห็นภาพก็คือรั่วเลยล่ะไม่แน่นยิ่งการขาดไปนะฮะดูรายชื่อดีๆการขาดไปของนิโคลัสมิเกลสันยิ่งชัดเจนว่าเกมของเราต้องมีการขันกันอย่างอุตลุดเลยนะแล้วแบบน่าแปลกใจคือนิโคลัสมิเกลสันหลุดได้ยังไงนะเพราะว่าตามฟอร์มอยู่เรื่อยๆก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บหรืออิชิอิถามไปแล้วบอกว่าไม่ฟิตหรือยังไงอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ยมิเกลสันลงมาเป็นผู้เล่นสำรองในเกมอืมเกมล่าสุดเตะเมื่อวันที่สามลงเป็นผู้เล่นสำรองปกติเป็นตัวหลักไม่รู้ว่าฟิตหรือไม่ฟิตเดี๋ยวยังไงมาเล่าให้ฟังแต่กลางเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นนะครับรู้สึกว่าค่อนข้างแน่นขึ้นมามีชนาธิปสงกระสินเป็นแกนหลักอยู่แล้วนะครับมีเบนจามินเจมส์เดวิดพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะฮะมาแล้วฮะตัวเป้งของบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์เอาไปผลักดันฟอร์มขึ้นมายึดพื้นที่ได้นะครับแล้วก็สุภโชคสารชาติพีระดลฉ่ำรัศมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแก๊งเก่าแก๊งเดิมนะครับคคณะคำยกนะตัวสดๆแล้วก็พวกญี่ปุ่นนะครับมาครบเลยเอกนิษฐ์สุภโชคเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยนะฮะตามที่วิเคราะห์ไว้คืออิชิอิรอเวลานี้อยู่แล้วรอเวลาที่จะเอาเจริญศักดิ์วงกรกลับมาสู่ทีมนะครับมันไม่มีเหตุผลที่เขาจะเรียกกลับมาเพราะว่าเจริญศักดิ์เนี่ยหายไปจากระบบของโอซาก้านะไม่มีเกมเลยแต่พอมีเกมปุ๊บลงตัวจริงในบอลถ้วยยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งอิชิเห็นฟอร์มแล้วแค่นี้ก็สามารถเป็นเหตุผลที่อิชิจะเรียกเขากลับมาได้เพราะว่าอิชิชอบเจริญศักดิ์อยู่แล้วไม่มีทางที่จะทอดทิ้งเจริญศักดิ์วงกรนะนี่คือการกลับมาของเขาอย่างเป็นทางการซึ่งตามรายงานเขาคืออาการบาดเจ็บของเขามีอยู่ต้องดูว่าความฟิตนะตอนนั้นก็จะถึงหนึ่งเดือนพอดีความฟิตจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าในการลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงส่วนเอกนิษฐ์นะครับลงบ้างไม่ลงบ้างแต่มีเกมให้ลงเล่นบ่อยกว่าเจริญศักดิ์นะโดยเฉพาะเกม เจ ทู ได้ลงแล้วไม่มีปัญหาก็รู้สึกว่ากลางค่อนข้างแน่นแต่ที่เสียดายคือธีราทรบุญมาทันนะครับไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลกลใดเพราะธีราทรก็ลงล่าสุดกับบอลถ้วยนั่นย่อมไม่ใช่อาการบาดเจ็บต่อให้ไม่ฟิตเลยก็ตามนะตามลักษณะนี้ปกติแล้วพี่อุ้มต้องติดไป นั่นแสดงว่าการถ่ายเลือดของอิชิเป็นไปด้วยความสมบูรณ์แล้วไม่เรียกธีราทรบุญมาทันเข้ามาโอกาสกับทีมชาติไทยของทั้งธีราทรหรือธีรศิลป์เนี่ยดูเหมือนจะค่อยๆหายไปนะครับโดยเฉพาะธีราทรที่หลายคนคิดว่าสมควรติดแต่ไม่ติดเอาจริงนะถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้พี่อุ้มดูจะฟิตขึ้นเรื่อยๆกว่าเจริญศักดิ์วงกรที่คาดการหนึ่งเดือนก็เพิ่งจะหายเจ็บนะอิชิอิกล้าเสี่ยงขนาดนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ธรรมดาจริงๆกล้าเสี่ยงในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะเพราะว่าทุกทีมเนี่ยต่างที่จะเอานักเตะที่ดีที่สุดเข้ามาเพื่อที่จะชิงชัยในการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มฮะเพราะอย่าลืมว่าไม่มีพื้นที่สำหรับอันดับสองนะสี่ทีมเนี่ยไต้หวันไทยเติร์กศรีลังกาเนี่ยอันดับสองคือจบเส้นทางเอเชียนคัพนั่งดูชาวบ้านเขาตาปิบๆงั้นอินเดียจะไปเรียกชนินชเฮตีกลับมาหรือนะครับเนี่ยชเฮตีนี่แก่แล้วแขวนสตั๊ดไปแล้วอินเดียไปขุดกลับมาเพราะกลัวไม่ได้เข้ารอบนี่แหละแต่ของเราเลือกที่จะตัดธีราทรบุญมาทันออกไปนะตอนนี้ถือว่าเสี่ยงใช้ได้เดี๋ยวก็คงได้วัดฟอร์มกับชนินชเฮตีว่ากองหลังเราจะเอาอยู่หรือเปล่าในการอุ่นเครื่องนะฮะกับอินเดียในขณะที่กองหน้าเนี่ยน้อยนิดมากนะครับแพทริกเจ็บไปแต่ได้สุภชัยใจเด็ดกลับมาพร้อมกับปรเมศอาจวิไลอีกหนึ่งคนคือกรวิทย์ทสานะครับใช้ความสดเข้าสู่สุพนัทก็มีอาการเจ็บยังไม่ค่อยหายดีอันนี้น่าเป็นห่วงว่าใครจะเป็นคนจบสกอร์ให้ <laughs> ต้องให้เบนขึ้นมายิงแล้วล่ะฟอร์มนะขนาดนี้ถือว่ามีเบนก็ค่อนข้างอุ่นใจนะครับแต่เสียวหน่อยเกมรับและตัวจบสกอร์นี่แหละเอราวันกานิเย่ก็ไม่มานาเติร์กนี่สำคัญเลยฮะถ้าเกมนี้เสียหายมาเนี่ยผมว่าอิชิก็อาการหนักเหมือนกันอีกคนนะที่เสียดายที่สุดคือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับที่ควรติดนะอันนี้ควรติดเลยเพราะว่าฟอร์มราชบุรีทุกคนเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่าแกร่งจริงแต่ครั้งนี้ธนวัฒน์ไม่มีอยู่ในรายชื่อการไปเยือนเติร์กต้องใช้คำว่าหลุดเฉยเลยทั้งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าคนนี้โดดเด่นแล้วน่าจะเป็นส่วนประสานที่ดีที่สุดเดี๋ยวเป็นยังไงสืบสาวราวเรื่องกันต่อนะครับว่าเจ้าตัวอาการดีอยู่หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็ปกติดีถ้าไม่เจ็บตอนซ้อมนะเหนื่อยครับขาดนิโคลัสโจนาธานสุพนัทและก็แพทริกซึ่งเป็นแกนหลักอยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งกระตกกระตากไปนะตอนนี้อาจจะเสียวหน่อยแต่แก๊งเจลีกพร้อมช่วยนะครับเอารอดูการแข่งขันอย่างเป็นทางการว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครั้งนี้เหมือนเป็นการตัดสินชะตาของอิชิเหมือนกันนะฮะอย่าลืมว่าผอ.เทคนิคมาแล้ว <laughs> วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณหลายกดแน่แน่อาจารย์